มิจิ YouTube วิดีโอเคลีโอเพอร์โจทำนิวยอร์กสตอรี่ลิเคดีไอเอชเอสเคเพอร์ไทยเมนฮุกลิเคดูฮุกเจนดา Sessions full of curiosity สวยบาพอโฮเนชให้เคเมรีเวรีอีเวนเกโฮเจนเอาวิดีโอก่อ เอ็น ที เค เดคัน พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า แสงสีส้มสาดลงบนลานวัดเก่าแก่กลางป่ารกร้าง ลมเย็นพัดใบไม้แห้งกรอบกราว เสียงนกร้องไกลๆดังแว่วมา เงียบสงบแต่แฝงไปด้วยความไม่ปกติ ร้อยตำรวจเอกสมชายเดินผ่านประตูโบราณไม้ผุ พื้นกระเบื้องแตกร้าวใต้ฝ่าเท้า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นธูปเก่าคละคลุ้งในอากาศ ไฟฉายในมือส่องสะท้อนเศษทองคำเปลวบนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระพุทธรูปศิลาทรงหน้าตาเมตตา นั่งประดิษฐานตรงกลางโบสถ์ แต่บางอย่างไม่ปกติ บริเวณหน้าอกพระพุทธรูปมีรอยร้าวเล็ก ฮ่าฮ่า ราวกับถูกกระแทกจากด้านใน สมชายขยับเข้าใกล้ใช้ปลายไฟฉายเคาะเบา ฮ่าฮ่า เสียง ก้อง ดังผิดจากหินทั่วไป เขาเรียกทีมพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ เครื่องมือช่างเริ่มทำงานเสียงเจาะดังสะท้อนก้องโบสถ์ ทุกคนกลั้นหายใจเมื่อเศษหินแตกกระจาย ภายในช่องลับปรากฏกล่องไม้เก่า ฮ่าฮ่า ผูกด้วยเชือกป่านเก่าเปื่อย กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทันทีที่เปิดกล่อง ดวงตาทุกคู่เบิกกว้าง ภายในกล่องไม่ใช่สิ่งของโบราณ แต่เป็นหัวกะโหลกมนุษย์ห่อผ้าขาวเปื้อนเลือดแห้ง ข้างๆมีกระดาษแผ่นหนึ่ง ตัวหนังสือซีดจางเหมือนเขียนด้วยเลือด ใครแต่ต้องจะต้องคำสาป เสียงหนึ่งแว่วผ่านหูสมชาย ทั้งที่ไม่มีใครพูด เขาหันขวับไปด้านหลัง อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ เหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่มุมห้อง กล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้ แต่เจ้าหน้าที่หลายคนยืนยันว่าเห็นเหมือนกัน เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังก้อง แต่ไม่มีผู้หญิงอยู่ในวัดแม้แต่คนเดียว แสงไฟเริ่มกระพริบ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว สมชายยืนนิ่งเหงื่อไหลซึมทั่วแผ่นหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด เขาหยิบผ้าขาวออกจากหัวกะโหลก ด้านในมีภาพวาดลายเส้น เป็นภาพพระพุทธรูปองค์เดียวกัน แต่ใบหน้าบิดเบี้ยวในตาดำสนิท เสียงบางอย่างกระทบพื้นเบา ฮ่าฮ่า ทุกคนหันขวับ มีลูกแก้วสีดำกลิ้งออกมาจากภายในกล่อง แสงจากลูกแก้วเปล่งวุบวาบ แล้วโบสถ์ทั้งหลังเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจยังจมหายไปในความมืด สมชายรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างรอบตัวเงียบเกินจริง ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงลม แม้แต่เสียงหัวใจก็เหมือนถูกกลืนหายไป เขายกมือขึ้นจับไฟฉาย แต่แสงกลับไม่สว่าง เหมือนทุกสิ่งดูดกลืนแสงไปหมด ลูกแก้วสีดำยังกลิ้งช้าๆบนพื้น มันหยุดอยู่ตรงหน้ารูปพระพุทธรูปที่เพิ่งแตก แล้วสั่นเล็กน้อยราวกับมีชีวิต แสงจากลูกแก้วเปล่งออกมาอีกครั้ง คราวนี้รุนแรงกว่าเดิม เจิดจ้าจนต้องหลับตา เมื่อสมชายลืมตาอีกครั้ง ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป โบสถ์เก่าแก่หายไป กลายเป็นห้องโถงมืดสนิท มีเพียงเขาคนเดียว เขาหันซ้ายหันขวา แต่มีเพียงเงาของตนเองสะท้อนกลับจากพื้นสีดำขลับ กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มแรงขึ้น เหมือนศพที่ถูกทิ้งไว้นานหลายวัน แต่ไม่มีร่างใดปรากฏให้เห็น ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว ออกไป อย่ารบกวน เขาตื่นแล้ว เสียงซ้อนกันหลายเสียง ชายหญิงเด็กและคนแก่ แต่ทุกเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ สมชายพยายามเดินหนี แต่ขาของเขาหนักราวกับถูกดึงด้วยโซ่เหล็ก แล้วจู่ฮ่าฮ่าภาพเบื้องหน้าก็สว่างวาบเผยให้เห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางห้อง เขาสวมชุดนักเรียนเปื้อนเลือด ใบหน้าซีดเผือดในตาไร้แวว ยืนจ้องตรงมาที่สมชาย ช่วยด้วย เสียงเด็กชายพูดแต่ปากไม่ขยับ สมชายยกมือขึ้นอัตโนมัติ แต่ก่อนจะพูดอะไรออกมา เด็กชายก็ชี้นิ้วไปยังพระพุทธรูปองค์เดิม ที่บัดนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งตรงมุมหนึ่งของห้อง พระพุทธรูปไม่มีหัว ตรงคอมีคราบเลือดเกรอะกรัง บนตักวางหัวกะโหลกเดียวกันกับที่พบในกล่อง ลูกแก้วสีดำลอยขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแล้วแตกกระจายกลางอากาศ เศษแก้วปลิวว่อนเหมือนใบมีด เสียงหวีดแหลมดังจนปวดแก้วหู สมชายยกมือปิดหู และนาทีนั้นเอง ทุกอย่างก็หยุดลงทันที เขากลับมาอยู่ในโบสถ์อีกครั้ง แต่คราวนี้ไฟฉายในมือทำงานแล้ว ทีมเจ้าหน้าที่กำลังวิ่งกรูเข้ามา เหมือนเพิ่งเห็นเขาหายไปนานหลายชั่วโมง สารวัตร ท่านหายไปไหน เราเรียกตั้งหลายครั้งไม่ตอบเลย สมชายยืนอึ้ง เหงื่อท่วมตัว เสียงยังสั่น เมื่อกี้ผมหายไปในที่ที่มันไม่ใช่โลกนี้ เขาพูดเสียงแผ่ว แต่ไม่มีใครเข้าใจ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เขาชี้ไปที่พื้นใต้ฐานพระพุทธรูป ท่านครับ เราพบช่องลับอีกหนึ่งจุดครับ ช่องนั้นลึกลงไปใต้ดิน กลิ่นอับแรงกว่าเดิม ต้องใช้บันไดเชือกปีนลงไป แสงไฟส่องไปเห็นห้องเล็ก ฮ่าฮ่าผนังเต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนเลือด กลางห้องมีศาลไม้เล็ก ฮ่าฮ่าในศาลมีถ้วยข้าวถ้วยน้ำและตุ๊กตาหัวขาดวางเรียงกัน สมชายเดินเข้าไปใกล้ พลันได้ยินเสียงฝีเท้าดังอยู่ด้านหลัง เขาหันกลับแต่ไม่มีใคร ทันใดนั้น ไฟดับลงอีกครั้ง ความมืดโอบล้อม เสียงหัวเราะของเด็กดังก้องห้อง สลับกับเสียงร้องไห้ของหญิงชรา กลิ่นน้ำมันไฟเก่าลอยโชย ไฟติดอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีตุ๊กตา ไม่มีศาล แม้แต่ช่องลับก็หายไป เหลือเพียงสมชายที่ยืนอยู่คนเดียวในโบสถ์ร้าง มือของเขากำแน่น ในมือนั้นมีลูกแก้วสีดำที่ไม่แตก เขาไม่รู้ว่ามันกลับมาได้อย่างไร หรือเขาไม่เคยวางมันทิ้งเลยตั้งแต่ต้น เขาเดินออกจากวัดช้า ฮ่าฮ่า แสงแดดยามเย็นส่องลอดต้นไม้ เหมือนทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่ในใจสมชายยังรู้สึกได้ ว่ามีอะไรบางอย่าง ยังติดตามเขาอยู่ เมื่อลงจากรถ โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่น เป็นข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ท่านไม่ควรเปิดมัน คำสาปเริ่มแล้ว สมชายยืนนิ่ง ลมเย็นพัดมาอีกระลอก ลูกแก้วในมือสั่นเบา ฮ่าฮ่า และแววตาของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ภายในลูกแก้ว มีเงาดำเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน มันไม่หยุด ไม่หลับ และมันกำลังจ้องกลับมา ยังไม่จบ โปรดระบุหากต้องการให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อไปในภาคถัดไปอีก หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คำ มือของสมชายกำลูกแก้วแน่น มันยังสั่นไหว เหมือนสิ่งที่อยู่ภายในกำลังดิ้นรน พยายามจะออกมา เขาเมื่อมองมันอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆสอดมันลงในกระเป๋าเสื้อ หัวใจเขายังเต้นแรง เหมือนจังหวะจะผิดปกติทุกครั้งที่ลูกแก้วขยับ เสียงโทรศัพท์ดังอีกครั้ง เบอร์เดิม ไม่มีชื่อไม่มีข้อมูลผู้ส่ง เพียงข้อความสั้นๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คืนนี้อย่าหลับตา สมชายกดล็อกหน้าจอทันที ความเย็นไหลวาบจากท้ายทอยลงสู่กลางหลัง เขากลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ ก่อนจะขับรถออกจากบริเวณวัด ระหว่างทางกลับบ้าน ถนนลูกรังเงียบสงัด ไม่มีรถสวน ไม่มีเสียงนก มีเพียงเสียงยางบดกับดินแดงแห้ง ไฟหน้ารถสาดไปข้างหน้า จับภาพเงาไม้โยกเยกตามลม แวบหนึ่งสมชายเห็นเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน สวมชุดนักเรียนเปื้อนเลือด ใบหน้าเรียบเฉยในตาสีดำสนิท เขาเหยียบเบรก รถสั่นเล็กน้อยก่อนจะหยุด แต่เมื่อมองอีกครั้งเด็กคนนั้นหายไป มีเพียงกลิ่นเลือดจางๆที่ลอยเข้าในรถ เขารีบปิดหน้าต่าง ขับต่อโดยไม่หันกลับไปมองอีก เมื่อถึงบ้าน บ้านสองชั้นเงียบสงบ ไฟทางเดินหน้าบ้านสว่างวาบแต่พอสมชายก้าวเท้าขึ้นบันได ไฟนั้นก็ดับลงทันที เขาเปิดประตู กลิ่นเหม็นแปลกๆลอยมาก่อนจะเข้าถึงตัวบ้าน คล้ายกลิ่นธูปเก่าๆผสมกับกลิ่นเน่าเปื่อย เขาเปิดไฟในบ้าน ทุกอย่างดูเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยการบุกรุก แต่เสียงบางอย่างดังมาจากห้องนั่งเล่น เหมือนมีใครลากบางอย่างไปบนพื้น สมชายเดินเข้าไปช้า ฮ่าฮ่าพบว่าทีวีเปิดอยู่ หน้าจอเต็มไปด้วยภาพขาวดำกระพริบไม่หยุด ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น แต่เก้าอี้โยกตรงมุมห้องกำลังโยกไปมา แม้จะไม่มีลม เขาคว้ารีโมทปิดทีวี ห้องจึงเงียบลง แต่เก้าอี้ยังกระดกเบาๆเหมือนมีใครยังนั่งอยู่ ลูกแก้วในกระเป๋าเริ่มสั่นอีกครั้ง คราวนี้แรงจนเขาต้องเอามือกดไว้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นที่ข้างหู อย่าทิ้งฉัน อยู่กับฉัน เขาสะบัดหัว พยายามไล่เสียงออกไป แต่มันยังคงอยู่ เขารีบเดินขึ้นชั้นบน เข้าไปในห้องนอน แต่ทันทีที่เปิดประตู แสงไฟจากห้องน้ำภายในสาดออกมา บนกระจกเงา มีรอยมือแดงฉานเต็มบาน ตรงกลางกระจก มีข้อความเขียนด้วยเลือด ปลุกฉันแล้วต้องรับผิดชอบ สมชายถอยหลัง หัวใจเต้นรัว แต่แล้วไฟห้องน้ำก็ดับ รอยมือหายไปในทันที เขารีบล็อกประตูห้อง และนั่งลงกับเตียง หยิบลูกแก้วออกมาจากกระเป๋า จ้องมองมันด้วยสายตาหวาดระแวง เงาดำภายในยังเคลื่อนไหว เหมือนมันกำลังเติบโต แล้วจู่ฮ่าฮ่าลูกแก้วก็ลอยขึ้นเอง สมชายผงะ พยายามคว้ามันแต่ไม่ทัน มันลอยช้าฮ่าฮ่าไปที่กลางห้อง แสงสีดำเปล่งออกมารอบตัว ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว กำแพงห้องแปรเปลี่ยนเป็นกำแพงหิน พื้นไม้กลายเป็นดินเปียก กลิ่นเลือดชัดเจนขึ้นทุกขณะ สมชายลุกขึ้น แต่ทันใดนั้น มีมือเล็กๆค่อยๆโผล่ขึ้นจากใต้เตียง เขาหันขวับ มือขาวซีดอีกมือโผล่ตามมา ก่อนที่ร่างของเด็กชายคนเดิมจะคลานออกมา ใบหน้าว่างเปล่าในตาดำสนิท เด็กชายยื่นมือมาหาสมชาย แต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงชี้ไปที่ลูกแก้วที่ลอยอยู่ สมชายรู้ทันที เขาไม่สามารถทิ้งลูกแก้วนี้ได้อีกแล้ว มันผูกพันกับเขา เหมือนส่วนหนึ่งของร่างกาย เด็กชายหายไปอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงกระซิบ ปลุกฉันที่ฉันจะให้สิ่งที่เธอปรารถนา ภาพอดีตหลั่งไหลเข้ามาในหัวสมชาย วันที่เขาสูญเสียภรรยาและลูกในอุบัติเหตุ วันที่เขาอธิษฐานขอให้ได้พวกเขากลับมา แม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ลูกแก้วสั่นแรงขึ้น แสงดำขยายจนห้องทั้งห้องกลืนหาย เสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงของลูกสาวเขา นุ่มนวลและคุ้นเคย พ่อหนูหนาว เขารีบหันไป เห็นลูกสาววัยเจ็ดขวบยืนอยู่ตรงมุมห้อง สวมชุดนอนสีชมพู ร่างซีดเซียวแต่แววตาอ่อนโยน ลูกนี่ลูกจริงๆใช่ไหม เด็กหญิงไม่ตอบ เพียงเดินเข้ามากอดเขาแน่น อ้อมกอดเย็นเฉียบ แต่เขาไม่อยากปล่อย เสียงกระซิบยังคงดำเนินต่อไป เอาวิญญาณหนึ่งเพื่อได้อีกวิญญาณหนึ่ง เธอเลือกได้ สมชายเบิกตากว้าง เขาเริ่มเข้าใจ นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่มันคือการแลกเปลี่ยน ใครบางคนต้องตาย เพื่อที่ลูกเขาจะกลับมา แสงจากลูกแก้วหรี่ลง แสดงว่ามันกำลังรอคำตอบ เลือดเริ่มไหลออกมาจากพื้น เป็นลวดลายวงเวทที่ซับซ้อน ประตูห้องเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า ราวกับเชิญใครบางคนเข้ามา เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า สมชายหันไปมอง เห็นร้อยตำรวจตรีพัฒน์ ลูกน้องคนสนิทของเขา ยืนอยู่หน้าห้อง สีหน้างุนงง สารวัตรครับผมได้รับข้อความให้มาที่นี่ สมชายลุกขึ้น ร่างลูกสาวยังคงกอดเขาแน่น เขามองหน้าพัด เสียงกระซิบเร่งเร้า เลือกร่างนี้แล้วเธอจะได้เขากลับคืน สมชายยืนชะงัก พัดขยับเข้ามาใกล้ ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลูกแก้วลอยเข้ามาใกล้มือสมชาย รอให้เขาตัดสินใจ เลือดไหลลงมาจากฝ่ามือ เหมือนร่างกายตอบสนองต่อคำเชิญ สมชายมองหน้าลูก เด็กหญิงยิ้ม แววตาอ้อนวอน ขณะเดียวกัน เสียงของภรรยาผู้ล่วงลับ ดังขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง อย่าแลกด้วยความตาย เสียงหัวใจเขาเต้นแรง ตัวเลือกอยู่ตรงหน้า และเงาดำในลูกแก้ว ยังคงขยับ ใกล้จะหลุดออกมาเต็มที หากคุณต้องการให้เรื่องราวดำเนินต่ออีก หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คำกรุณาบอกได้เลย สมชายยืนนิ่ง ระหว่างเขากับลูกน้องมีเพียงเงาดำจากลูกแก้วลอยอยู่ตรงกลาง เลือดบนพื้นยังคงไหลเป็นลวดลาย วงเวทเรืองแสงเบา ฮ่าฮ่า ส่งเสียงหึงต่ำๆอย่างต่อเนื่อง ร่างลูกสาวยังคงเกาะแขนเขาแน่น เสียงกระซิบในหัวเริ่มดังขึ้น เลือดหนึ่งหยดชีวิตหนึ่งคืน อย่าลังเล เขาไม่รู้ตัว สมชายเหงื่อซึมทั่วตัว พัดยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะกลายเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน สารวัตรครับ ในบ้านเกิดอะไรขึ้น สมชายสบตาพัด แววตาไร้เดียงสาของลูกน้องที่เคารพเขาเหมือนพ่อ ซ้อนทับกับภาพลูกสาวในอ้อมแขน หัวใจสมชายเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด มือเขายื่นไปหาลูกแก้ว แต่ในจังหวะเดียวกัน เสียงของภรรยาก็แทรกเข้ามาอีกครั้ง อย่าฆ่าเขาเพื่อเรา อย่าให้ลูกเห็นความตายอีก น้ำตาสมชายไหลลงใบหน้า ลูกสาวที่กอดเขาอยู่ เริ่มเย็นเยียบขึ้นทุกวินาที ใบหน้าเด็กหญิงเริ่มซีดกว่าเดิม แววตาค่อยๆ แปรเปลี่ยน ไม่ใช่ลูกเขาอีกต่อไป เธอผละออกจากเขา และยืนจ้องเขาด้วยดวงตาว่างเปล่า พ่อไม่รักหนูแล้วเหรอ เสียงนั้นแหบแห้ง แต่ยังแฝงด้วยความเศร้า และแค้น ลูกแก้วสั่นแรง เงาดำภายในหมุนวนเร็วขึ้น แทบจะทะลุเปลือกออกมา พัดเริ่มถอยหลัง เมื่อเห็นพื้นเลือด และวงเวทที่เปล่งแสงอยู่ตรงเท้าเขา สารวัตร นี่มันบ้าอะไรกันครับ สมชายตัดสินใจ เขายกมือลูกแก้วขึ้น และตะโกนเสียงดัง เอาชีวิตฉันแทน แสงจากลูกแก้วพลันสว่างจ้า เหมือนมีบางอย่างระเบิดในอากาศ แรงสั่นสะเทือนพัดทุกอย่างกระเด็น วงเวทแตกกระจาย เลือดบนพื้นระเหยเป็นควัน เสียงกรีดร้องดังกึกก้องไปทั่วบ้าน เสียงที่ไม่ใช่ของคน แต่เป็นเสียงจากความมืด จากสิ่งที่ถูกกักขังมานานนับร้อยปี ลูกแก้วแตกละเอียด เงาดำพุ่งเข้าใส่ร่างสมชาย ทะลุเข้าอกเขาอย่างรุนแรง เขาทรุดลงกับพื้น หายใจรวยริน โลกทั้งใบหมุนวน พัดรีบเข้ามาประคองร่าง ท่านอย่าเพิ่งตายนะครับ ผมจะเรียกรถพยาบาล สมชายจับมือพัดแน่น เขายิ้มเล็กน้อย ก่อนจะพูดคำสุดท้าย อย่าปลุกมันอีก ดวงตาเขาปิดลง ร่างกายไร้ลมหายใจ แต่น่าแปลก ไม่มีเลือดออกจากแผล ไม่มีบาดแผลใดๆให้เห็น เพียงดวงตาสีดำสนิท ที่เปิดเพียงครู่เดียวก่อนจะปิดลงอีกครั้ง พัดยืนช็อก หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่าเขาเห็นบางอย่าง บางอย่างที่ไม่มีใครเชื่อ ในห้องเงียบสนิท แสงไฟเริ่มกลับมาปกติ ไม่มีลูกแก้ว ไม่มีวงเวท ไม่มีร่องรอย แต่บนฝ่ามือของพัด ปรากฏสัญลักษณ์เล็ก ฮ่าฮ่าคล้ายเงารูปดวงตาดำ เขารีบหยิบมือถือ จะโทรหาหน่วยงาน แต่หน้าจอขึ้นข้อความอัตโนมัติ ยินดีต้อนรับผู้สืบทอด โทรศัพท์ดับทันที ไฟทั้งบ้านดับ พัดยืนนิ่งกลางความมืด ข้างหลังเขา มีเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินเข้ามา เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังเบา ฮ่าฮ่าอาได้ร่างใหม่แล้ว เมื่อแสงไฟกลับมาอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ไม่มีศพของสมชาย ไม่มีพัด มีเพียงผ้าม่านปลิวเบา ฮ่าฮ่าและเสียงกระซิบดังมาจากลูกแก้วสีดำที่กลับมาอยู่บนโต๊ะกลางห้อง ลูกแก้วใสบริสุทธิ์ ไร้รอยแตก แต่ภายใน มีเงาดำคู่หนึ่งกำลังเติบโต วันรุ่งขึ้น วัดเก่ากลางป่าก็ถูกรื้อค้นอีกครั้ง นักข่าวพากันรายงานข่าวพระพุทธรูปแตก ตำรวจหายตัว และเรื่องเล่าเกี่ยวกับคำสาปในวัด ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเด็กหญิงปริศนา ที่มักยืนอยู่ใต้ต้นโพกลางลานวัด ไม่ยิ้ม ไม่พูด แค่จ้อง และบางคืน มีคนได้ยินเสียงเธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า พร้อมเสียงกระซิบ อีกไม่นานพวกเขาจะตื่นทั้งหมด เสียงกรีดร้องครั้งใหม่ เริ่มขึ้นอีกครั้งในคืนเดือนมืด เมื่อพระใหม่เข้ามาจำวัดที่นั่น เสียงลูกแก้วกลิ้งบนพื้นโบสถ์ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมคำสาปที่ไม่มีวันจางหาย จบบทที่สามหากต้องการให้ดำเนินเรื่องต่อในบทที่สี่หรือเริ่มบทใหม่ จากมุมมองอื่นเช่นพัด นักข่าว หรือพระใหม่กรุณาระบุได้เลยครับ บทที่สี่ผู้สืบทอดคำสาปกลางป่ารกร้าง วัดเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ กลับมีชายคนหนึ่งเดินย่างเท้าช้าๆเข้ามา ชุดเครื่องแบบตำรวจถูกฝุ่นจับหนา รองเท้าหนังประดินโคลน เขาคือพัดร้อยตำรวจตรีที่เคยเห็นสมชายตายไปต่อหน้า แต่ร่างนั้นหายไป และบางอย่างได้เข้ามาแทนที่ สีหน้าพัดเรียบเฉย ดวงตาสีดำเข้มยิ่งกว่าคืนเดือนดับ เขาเดินตรงไปยังโบสถ์ที่ถูกปิดตาย ผ่านซากประตูไม้ผุ กลิ่นธูปเก่าลอยอวนในอากาศ ภายในโบสถ์เงียบสงัด เศษหินจากพระพุทธรูปยังคงวางกระจัดกระจาย ลูกแก้วสีดำถูกวางไว้กลางแท่น มันนิ่ง แต่เหมือนกำลังเต้นเบา ฮ่าฮ่า เหมือนหัวใจ พัดหยิบลูกแก้วขึ้น มือเขาไม่มีอาการสั่น ราวกับเป็นเจ้าของมันมาตลอดชีวิต ถึงเวลาแล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดิมของเขา มีความแหบแห้งเจือเสียงกระซิบของหลายวิญญาณ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังมาจากด้านหลัง เด็กหญิงชุดนอนสีชมพู ใบหน้าซีด ในตาดำสนิท ยืนยิ้มให้เขา พวกเขาตื่นแล้ว เธอพูดเสียงเรียบ ไม่มีความรู้สึกใด ฮ่าฮ่าพัดพยักหน้า ก่อนจะคุกเข่าลง วางลูกแก้วลงบนพื้น ใช้นิ้วมือลากวงเวทเลือดบนกระเบื้อง เลือดไหลจากปลายนิ้วของเขาเอง แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บ เลือดสีดำสนิทค่อยๆขีดเป็นวงเวทสมบูรณ์ เสียงสวดมนต์เก่ากึกก้องขึ้นในโบสถ์ แม้ไม่มีใครสวด แต่ทุกมุมของอาคารสั่นสะเทือน เหมือนสิ่งเก่าแก่กำลังฟื้นคืน บนพื้นเริ่มปรากฏร่าง ร่างผอมแห้งหลายร่างโผล่ขึ้นจากใต้ดิน แต่ละร่างเต็มไปด้วยบาดแผล ดวงตากลมโบ และริมฝีปากกระซิบประโยคเดียวกัน ปลุกปลุกปลุก ลูกแก้วเริ่มลอยขึ้นกลางอากาศ แสงสีดำสาดออกจากภายใน เงาดำที่ซ่อนอยู่เริ่มแผ่รัศมี กรีดร้องแหลมลั่น เสียงนั้นแรงพอที่จะทำให้ต้นโพกลางลานหักกลาง ทุกวิญญาณในวัดถูกปลุก รวมถึงเขา พระพุทธรูปที่แตก เริ่มก่อรูปร่างขึ้นใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่รูปศิลาขาว มันเป็นสีดำสนิท และดวงตาสองข้างไม่ใช่แก้ว แต่เป็นลูกตาของมนุษย์จริงๆ พัดยืนนิ่งจ้องมองด้วยความเคารพบูชา เด็กหญิงเดินเข้าไปใกล้ เธอเอื้อมมือแตะหน้าพัด และพูดเบาๆ ว่า ตอนนี้ นายเป็นของพวกเขาแล้ว เสียงแตกเปรี้ยดังขึ้นจากกระดูกพัด ร่างเขาบิดงอ แขนหักกลับด้าน ตาทั้งสองข้างเปลี่ยนสี กลายเป็นสีดำสนิท รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์อีกต่อไป วิญญาณที่อยู่ในวัด เริ่มหลอมรวมเข้ากับร่างของเขา เลือดไหลจากทุกรูขุมขน แต่เขายังคงยืนนิ่ง พระพุทธรูปองค์ใหม่ค่อยๆลืมตาขึ้น เสียงหัวเราะดังต่ำๆจากภายใน เหมือนใครกำลังเพลิดเพลินกับการเกิดใหม่ ทั่วทั้งวัดสั่นสะเทือน ต้นไม้ตาย น้ำในบ่อกลายเป็นสีดำ และอากาศเย็นเยือกเหมือนฤดูหนาวที่ไม่เคยมีในเมืองไทย หลายวันต่อมา นักข่าวเริ่มเข้ามาสำรวจบริเวณวัด หลังได้รับรายงานว่ามีคนเห็นไฟประหลาด และเสียงแปลกๆตอนกลางคืน นักข่าวหญิงชื่อพิมพ์ มากับช่างภาพหนึ่งคน เธอเป็นนักข่าวสายลี้ลับ ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี แต่ครั้งนี้มีบางอย่างดึงดูดใจเธอ เมื่อมาถึงวัด พิมพ์รู้สึกแปลกทันที กล้องในมือช่างภาพเริ่มรวน เปิดไม่ติด เสียงแมลงเงียบ ไม่มีแม้แต่นกบินผ่าน เธอเดินตรงไปยังโบสถ์ พบว่าประตูไม้ถูกงัดเปิดอยู่ ภายในมืดสนิท แต่พิมพ์กลับรู้สึกว่า มีใครบางคนเฝ้าดูอยู่ตลอด เธอยกกล้องขึ้นถ่าย แต่ภาพที่ออกมาบิดเบี้ยว เหมือนคลื่นรบกวน และในภาพ เธอเห็นเงาดำยืนอยู่หลังตนเอง พิมพ์หันกลับทันที ไม่มีใคร เสียงไม้กระดกเบาๆดังจากเพดาน เหมือนมีใครเดินอยู่ชั้นบน แต่โบสถ์ไม่มีชั้นบน ช่างภาพเริ่มหน้าซีด พี่พิมพ์เรากลับเถอะครับ ที่นี่มันไม่ปกติ พิมพ์ยังไม่ยอม เธอก้าวเข้าไปใกล้แท่นพระ และสิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน พระพุทธรูปสีดำสนิทกำลังยิ้ม ดวงตาขยับช้าๆจ้องมาทางเธอ และใต้แท่น มีร่างคล้ายมนุษย์นั่งขัดสมาธิ ดวงตาสีดำ ปากแสยยิ้ม พิมพ์ถอยหลังทันที แต่ขาก้าวไม่ออก เหมือนโดนตรึง เสียงกระซิบเริ่มดังในหัวเธอ เธอเห็นแล้ว เธอต้องเป็นส่วนหนึ่งของเรา นอกโบสถ์ พัดยืนอยู่ใต้ต้นโพ ใบหน้าสงบ ดวงตาดำ เขากำลังรอ รอให้พิมพ์ก้าวพลาด รอให้เธอเรียกชื่อเขา เพียงแค่คำเดียว พิธีกรรมจะสมบูรณ์ ลูกแก้วอีกลูก ลอยอยู่ในมือเขา เงาดำภายในเต้นอย่างร่าเริง หิวกระหาย ทุกสิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คำสาปไม่ได้หายไป มันเพียงเปลี่ยนเจ้าของ และตอนนี้ มันกำลังมองหาเหยื่อคนต่อไป หากคุณเดินผ่านวัดเก่าหลังพระอาทิตย์ตก และได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า อย่าแม้แต่จะหันกลับไปมอง บางอย่าง อาจกำลังจ้องอยู่ ในเงาดำข้างหลังคุณ หากต้องการให้เรื่องราวดำเนินต่อในบทที่ห้าเช่นนักข่าวกลับมาในฝัน พัดเผยร่างแท้หรือต้นกำเนิดพระพุทธรูปคำสาปโปรดแจ้งได้เลยครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอีกครั้ง แสงสุดท้ายสาดกระทบพระพุทธรูปสีดำ ดวงตาทั้งสองหลับลงช้า ฮ่าฮ่า ลูกแก้วในมือของพัดแตกร้าว ก่อนจะสลายไปในอากาศ เสียงกระซิบเงียบหาย เงาดำม้วนตัวกลับสู่พื้นดิน วงเวทเลือนหาย เหลือเพียงซากโบสถ์เก่าและต้นโพที่ยืนเดียวดาย พัดรุดตัวลง เหมือนวิญญาณที่ครอบครองเขาถูกปล่อยไป ดวงตากลับเป็นปกติ น้ำตาหยดแรกไหลลงข้างแก้ม จบแล้ว เสียงพึมพำเบาๆท่ามกลางความเงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นธูปสุดท้ายค่อยๆ จาง วัดกลับคืนสู่ความเงียบ คำสาปหลับไหลอีกครั้ง แต่ในเงามืดของโบสถ์ ตุ๊กตาหัวขาดหนึ่งตัว ค่อยๆลืมตาขึ้นเงียบงัน